กุหลาบเลื้อยสีแดงต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็มายืนถ่ายอยู่นอกรั้วค่ะ ดูซิว่าเป็นยังไง เริ่มติดดอกเยอะแล้วนะคะ เนี่ยสีแดงต้นนี้ ประตูทางเข้า สีแดงสดมากมายเลยนะคะ เนี่ยติดดอก เยอะแล้ว กิ่งตาบอดก็เด็ดทิ้งเยอะไปบ้างแล้วนะคะขนาดเด็ดทิ้งเรายังเหลือๆอยู่ เริ่มแย้มแล้วค่ะ เริ่มแย้มแล้ว นะคะ เยอะเลยค่ะ อันนี้คือนอกรั้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในกันค่ะ เข้ามาในรั้วแล้วนะคะ ต้นนี้สีแดง นะคะ กิ่งนี้ไม่ใช่นะคะ กิ่งนี้เป็นของต้นสีชมพู ตัดกิ่งนี้ออกไป นี่ค่ะ สีแดงกุหลาบเลื้อยนะคะ ต้นนี้ ก็แตกยอดแตกดอกมาเยอะแยะ เหมือนจะมีเพี้ยเกาะนะคะ เนี่ย ตัวดำๆเล็กๆเนี่ย น่าจะใช่ คิดว่าน่าจะเป็นเพี้ย นะคะ เดี๋ยวจะเอายามาฉีดค่ะ ฉีด เฉพาะที่นี่แหละ นี่ค่ะกำลังติดดอกงดงามนะคะ เนี่ย ติดดอกงดงาม ข้างล่างก็เยอะเหมือนกัน ติดดอกงดงาม กุหลาบเลื้อยสีแดงค่ะ ต้นนี้ แต่สีชมพูยื่นออกมาบังนิดหน่อย โคนต้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ยังไม่มีอะไรแตกนะคะ ช่วงนี้กิ่งกระโดงก็ยังไม่มีค่ะ เนี่ยรู้สึกจะเป็น ว่าจะตัดนะคะเนี่ย น่าจะเป็นกิ่งตาบอดแถวนี้ เพราะมันไม่ติดดอก ถ้ามันไม่ได้รกอะไรมากมาย เราก็ไม่เด็ดก็ได้ค่ะ ปล่อยมันไป ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้ามันเยอะก็เด็ดทิ้ง มันแย่งสารอาหารกันนะคะ ไม่เด็ดก็ไม่เป็นไร เด็ดก็ได้ แต่ส่วนมากที่บ้านจะเด็ดค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าถ้าบ้านพี่เด็ดนะ หมด ก็ มีค่ะ บางต้นที่บ้านก็เป็นเหมือนกัน ถ้าเด็ดนี่บอกเลยจะเหลืออยู่ 2-3 ยอด นอกนั้นกิ่งตาบอดหมดเลยก็มี นะคะ เป็นบางต้นค่ะ กิ่งตาบอดนี่เลย 50% เลยก็มี ก็มีทั้งงามและไม่งามนะคะ แต่ส่วนมากที่ได้ถ่ายโดนจะถ่ายต้นที่งามๆที่โตค่ะ ต้นที่ไม่งามไม่โตก็ไม่ค่อยได้ถ่าย มีค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ต้นที่ปลูกใหม่นั่นแหละค่ะ ไม่ค่อยงามนะ ก็ไม่ได้ถ่าย ก็ รวมๆแล้วงามค่ะ ต้นนี้ ก็ออกดอกน่าจะดี ปีหน้าถ้าเกตแตกกิ่งมาให้เยอะๆก็คงจะดีค่ะ นี่ค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ แนะนำตลอดเลยค่ะ <laughs> ว่าให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ จะได้ง่ายกับการตัดแต่ง เวลาเราขยับกิ่งไปทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเราไปยัดเข้าไปข้างในซุ้มมันก็จะเป็นกิ่งตรงอย่างเดียว ถ้ากิ่งตรงดอกจะไม่ดกนะคะ จะดกแค่ปลายยอด นั่นแหละค่ะ ที่แนะนำ โอเคค่ะ ต้นข้างๆนี่ก็แดงใบด่าง แดงข้างๆเหมือนกัน ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ดู เป็นต้นๆไป ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ